กลับไปดูกบอีกสักทีไหมแต่ว่าไม่ใช่กบตัวเดิมนะ
ตัวไหนอีกอะ
อันนี้เป็นกบสี กบตัวนี้แหละครับปาฏิหาริย์ไม่มีมันคนละ
<laughs>
ตัว กบนี้สีกบครับมันจะมีความแปลกครับไอ้ที่เอามาให้ดูเนี่ยเพราะว่ามันแปลกครับท่านผู้ชม
ค่ะ อืม อืมอืมอืม
ไปดูสิครับแปลกขนาดไหน
ซึ่งปกติเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะ
นาน เห็นไหมล่ะครับ
สีสันสวยนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่ากบสีจะออกแบบ
อันนี้ไม่ใช่ตัวใหญ่ครับเป็นตัวเล็กๆตัวเล็กๆนะครับ
ส้มๆดำๆ
คุณลมิดา
ไม่รู้มีพิษไหมเนาะ
เป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
ยังไม่กล้า เดี๋ยวต้องไปเช็คดูก่อนว่ามีพิษ
แกไปเจอ มันอยู่ในกระถางต้นไม้คุณรัชนี
อืม
ตอนที่แกปลูกต้นไม้อยู่ในบ้านนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ
อันนี้
ไม่สังเกตก็แทบจะไม่เห็นเลย
ยังไม่เคย
ขนาดของมันเนี่ยนะครับประมาณ
เห็นจริงๆนะ
2-3 เซนติเมตร
อืม
นะ
แต่เกิดมา
แต่สีมันสิครับ
ไม่เคยเห็นนะ
สะดุดตา
สีสันสวยนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่ากบ
คุณเคยเห็นไหม กบสีเนี้ย
จะออก
มันมีลายดำ
ไม่เคยค่ะ
สีเหลือง นะครับ ไปหาข้อมูลแกบอกว่าแกก็ไปค้นหาข้อมูลในโลกโซเชียลนะ ก็ไม่เจอ นะครับแต่ ไปเจอว่ามันมีกบอยู่ชนิดหนึ่งมีลักษณะคล้ายกันก็คือกบสอนพิษเหลืองดำซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นกบที่มีพิษว่างั้นนะ สีสันสดใสสีเหลืองสีดำตัดกัน แต่จะพบมากบริเวณป่าเขตฝนของทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ไม่ใช่ในทุ่งนาบ้านเราด้วยนะครับ ก็เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเหรอ ในข้อมูลเนี่ยเขียนไปกระทั่งบอกว่ากบสอนพิษเหลืองดำเนี่ยนะ
อืม
มันมีพิษร้ายแรงสามารถฆ่าคนได้ถึง10คน
อุ้ยถ้างั้นก็อันตรายสิคะ
ฆ่าหนูได้มากถึง 20,000 ตัว
โอ้โหพิษแรง
แกบอกอย่างนี้นะ
อืม
แกก็เลยเอากบตัวนี้มาใส่กล่อง
อุ้ยเล็กจริงเนาะนี่กับเหรียญบาทเล็กอะยังเล็กกว่าเหรียญบาทอีกอะ
ก็ว่าจะเอาไปมอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองศึกษาดูนะครับ
ค่ะ
ทีมงานเรื่องพบค่ำของเรา ก็เลยสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ
อ่าฮะ
ไปสอบถามผู้รู้เป็นข้อมูล
อ่ะ
จากคุณปริญญาพระวังขนันนะครับซึ่งเป็นผู้เขียนหนังสือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกของประเทศไทยโอ้โห
สรุปว่า
นี่ทีมงานของเราไม่ธรรมดานะครับเสาะหาแสวงหา
อยากรู้อยากรู้อืม
แล้วก็ได้ข้อสรุปมาว่าเจ้ากบตัวที่พบนี้ไม่มีพิษนะครับ
เอ้าดีเออ
เขามีชื่อเรียกว่าอึ่งจิ๋วหลังจุด
อึ่งจิ๋วหลังจุด
มันไม่ใช่กบแล้วครับมันกลายเป็นอึ่งครับ อึ่งจิ๋วหลังจุดซึ่งไอ้เจ้าอึ่งตัวนี้นะครับยังอยู่ในวัยเด็กนะครับ
อืม
ถ้าโตเต็มวัย รูปร่างหน้าตาเขาจะเปลี่ยนไปครับ
อืม
ขนาดโตเต็มที่เนี่ยประมาณก็ 2-3 เซนติเมตรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเจอได้ในทุกภาคของประเทศไทยยกเว้นภาคใต้จะไม่เจอ
อ๋อ
แต่ที่อื่นๆมีโอกาสเจอเพราะฉะนั้น
อ๋อโอเค ไม่แปลกไม่แปลกอืม
ให้เข้าใจว่าไม่ใช่ มีพิษนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่มีพิษไอ้ที่มีพิษนั่นอยู่ทวีปแอฟริกา
อืม
นะครับบ้านเราไม่มีพิษเนาะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอึ่งนะครับ
แหมนึกว่าเป็นสัตว์จากต่างดาวนะ <laughs>
โอ้